วันนี้วันพระ วันอังคารที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดปีมะเสง ขออานิสงส์แห่งบุญกุศล ให้ทุกท่าน เอฟ ซี Bigbear Korea Channel พบกับความสุขความเจริญ มีจิตใจที่สงบผ่องใส และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไป สาธุ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bigbear Korea Channel นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันสายสายหน่อยนะ ใกล้เที่ยงกันแล้วค่ะ เนื่องจากว่าที่ประเทศเกาหลีวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เนื่องจากว่ารัฐบาลเกาหลีค่ะ ก็ได้เปิดเนาะให้ประชาชนค่ะ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเนาะ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งเกาหลีนะคะ ก็เลยจะดูวุ่นวายกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แอดมินก็เลยมาเจอ พี่ พี เอฟ ซี ช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยละกันนะคะ สำหรับในคลิปนี้หลากหลายแนวทางนะคะค่อยๆไล่เรียงกันไปแบบสบายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสคมที่หลายท่านก็ถามกันเข้ามานะคะ เนื่องจากว่ารอบที่ผ่านมายังคงผ่านต่อแล้วก็หลากหลายแนวทางค่ะ แต่ก่อนจะรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ย้ำเตือนค่ะ สร้างมาเพื่อความบันเทิงสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นกันที่แนวทางที่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแหละนะคะ นกตาทิพย์นั่นเองค่ะสำหรับผลงานรอบที่ผ่านๆมาขึ้น สาม งวดให้ย้อนหลังค่ะ ส่วนรอบล่าสุดที่ผ่านมา หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ให้ตัวเด่นเน้นหนึ่งมาค่ะ ผลปรากฏว่าไม่ผ่านนะคะ ผลบน สามห้าสอง ค่ะ ล่าง สองศูนย์ นะคะ นกตาทิพย์เป็นข้อมูลเด่นเน้นบนนะคะสำหรับรอบใหม่ค่ะ วันที่ สิบหก มิถุนายนค่ะ ให้ตัวเด่นเน้นเลข เก้า มานะคะ สองตัววางไว้ที่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า และ เก้าเจ็ด ค่ะ เป็นข้อมูลเด่นเน้นบน แต่บางรอบก็ไปลงล่างนะคะ มาตามต่อที่แนวทางของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพกันค่ะ ต้องมาคู่ล่างรอบที่ผ่านมานะคะ หนึ่งในนั้นมีหมายเลข สองศูนย์ ที่ลงล่างค่ะ แต่ก็มาในส่วนของชุดเต็มแบบนี้นะคะ สำหรับผลงานรอบใหม่ค่ะ ต้องมาคู่ล่าง สิบหก มิถุนายนค่ะ ชุดเต็มให้มาทั้งหมดแบบนี้ ตั้งแต่เด่น สอง นะคะ วางไปจนถึงบรรทัดสุดท้าย ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ และ แปด สี่ ตัวเลขก็จะยังคงเยอะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่จะรอเทพบรรลือตัดตัวเลขลงให้เหลือน้อยก็คงจะต้องรอนะคะ อีกหน่อยนะสักพักก็คงเดี๋ยวตัดออกมาให้เหลือชุดเน้นๆแข็งๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ พอพูดถึงเทพบรรลือสูตรขั้นเทพแล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งที่น่าจับตามองค่ะ เป็นสูตรดับล่างปี ห หกแปด นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสูตรนี้ใช้งานจริง รอบที่แล้วก็ขัดใจหลายๆท่านนะคะ เพราะว่าให้ดับล่างสี่มานั่นเองค่ะ เพราะว่าหลายสำนักที่สูตรเข้าต่อเดินดี อย่างแอดรัชนกมีโชคหรือว่าแอดทอนค่ะ เขาก็จะเด่นเน้นสี่ล่างนะคะ แต่เทพบรรลือบอกว่าดับล่างสี่ค่ะ และก็ปรากฏว่าดับสี่ล่างเอาอยู่ในรอบที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าผลล่างสองศูนย์สี่ไม่มาทั้งสิบแล้วก็หน่วยล่างสูตรนี้น่าสนใจค่ะ มาตามต่อดับล่างปีหกแปดงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนค่ะให้ดับล่างมาที่เลขเจ็ดค่ะเจ็ดตัวนี้ดับล่างทั้งสิบแล้วก็หน่วยนะคะลุ้นดูว่าจะเป็นอย่างไรค่ะในส่วนของดับล่างอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่ให้ดับเจ็ดมานะคะตรงกับดับเจ็ดล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะคะนั่นก็คือดับล่างสายแข็งของแอดแจ็คเมืองการค่ะรอบที่แล้วก็ให้ดับล่างสี่รอบนี้ให้ดับล่างเจ็ดตรงกันและถ้าแอดมินนะคะนำมาเทียบทุกงวดนะย้อนหลังก็จะเห็นว่าตัวเลขตรงกันทุกงวดเลยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการใช้สูตรเดียวกันนั่นเองนะคะนี่ก็คือข้อมูลดับล่างนะคะที่แอดมินนำมาฝากในรอบนี้นะคะตามต่อกันที่แนวทางของแอดท้อแท้กันบ้างค่ะบางท่านก็พิมพ์ในคอมเมนต์เหมือนกันนะว่าสถิติเขายังไม่พลาดเลยแต่รอบที่ผ่านมาไปตามกลับหลุดซะงั้นเลยนะคะเป็นช่วงจังหวะและเวลาจริงๆค่ะเดี๋ยวแอดมินขึ้นผลงานเก่าๆให้นะคะเข้ามาดีต่อเนื่องหลายรอบค่ะรวมถึงงวดที่ออกแปดแปดก็ยังคงผ่านนะคะแม้กระทั่งจะเป็นเลขเบิ้ลก็ตามค่ะแต่รอบล่าสุดหนึ่งมิถุนายนให้เด่นเก้ากับเด่นแปดมารอบนี้ไม่ผ่านค่ะสาม ห้า สองกับสองศูนย์นะหลุดเป็นรอบแรกในปีหกแปดเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับรอบนี้ท่านใดจะตามก็พิจารณาค่ะสิบหกมิถุนายนให้เด่นเน้นเก้ากับศูนย์มานะคะสองตัวค่ะวางมาที่เก้าเก้า เก้าแปด ศูนย์เก้าและศูนย์แปดค่ะส่วนตัวกันมีเก้าเจ็ดและศูนย์เจ็ดชุดสามตัวสองเก้าแปดและหนึ่งศูนย์แปดนะคะก็ลุ้นว่าแอดท้อแท้จะแก้มือคืนจากสัญจรได้หรือไม่แต่เอาจริงๆสัญจรที่ผ่านมาก็หลุดแทบจะทัก และแทบจะเขาเรียกว่าทุกสำนักเลยก็ว่าได้จะมีแค่บางสำนักบางแนวทางที่ผ่านเท่านั้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็นะคะต้องบอกว่ามันเป็นงานช้างและงานยากจริงๆสัญจรบึงกาฬที่ผ่านมานะคะสลบสลายไปตามๆกันค่ะตามต่อที่สิบหน่วยบนของแอดมิดกันบ้างนะคะผลงานรอบที่ผ่านมาก็ไม่ผ่านด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าบนสิบกับหน่วยจะต้องเป็นห้ากับสองค่ะสำหรับรอบใหม่สิบหกมิถุนายนสิบหน่วยบนวางมาที่สี่ ห้า หกและเจ็ดค่ะเจาะเฉพาะสิบแล้วก็หน่วยบนเท่านั้นนะคะส่วนชุดอื่นๆถ้าปล่อยมาเมื่อไหร่เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้ต่อไปค่ะ ตามติดที่แนวทางของอาจารย์ไม้เอกค่ะบอกแล้วไม่ต้องรอนานปล่อยต่องวดกันเลยทีเดียวผลงานรอบที่ผ่านมาเด่นห้าชัดๆเลยนะคะสัญจรบึงกาฬเอาอยู่ค่ะสำหรับอาจารย์ไม้เอกให้มาที่เด่นห้ากับสามเน้นที่เลขห้าตัวเดียวเลยค่ะก็ปรากฏว่าห้าเนี่ยมาในส่วนของบนสาม ห้า สองนั่นเองนะคะผลงานตัวเจาะตัวเด่นยังคงเดินดีค่ะรอบนี้สิบหกมิถุนายนค่ะมาดูข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเลขกำลังวันจันทร์ค่ะได้แก่หมายเลขเก้า สาม เจ็ดส่วนประจำวันจันทร์เก้า หก สองแล้วก็สามค่ะในส่วนของตัวเด่นตัวเน้นนะคะอาจารย์เจาะมาที่เด่นเน้นที่เลขสามในรอบนี้นะคะสามโดยเฉพาะสามตัวสาม หก สี่ค่ะสองตัวมีสาม สี่ สาม หก สาม แปด สาม ห้าและสาม สองนะคะเจาะเด่นเน้นสามดูว่ารอบนี้สามจะมาที่ด้านบนด้านล่างหรือว่าจะมาที่หลักไหนอย่างไรถ้าชุดอื่นๆของอาจารย์ไม้เอกปล่อยมาเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้ต่อไปนะคะ ตามต่อกันที่แนวทางนะคะของพระใหม่เขียนให้ของแอดเส้นหมี่ค่ะผลงานนะพระใหม่เขียนให้เนี่ยเข้าหนึ่งหลุดหนึ่งนะคะตามที่แอดมินได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ส่วนรอบล่าสุดหนึ่งมิถุนายนไม่ผ่านนะคะอ่ะมาดูรอบใหม่ค่ะให้มาแบบนี้เขียนมาที่หก สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หกแล้วก็สาม ศูนย์นะคะมีโอกาสไปได้ทั้งบนล่างไปกลับค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่แอดเส้นหมี่นำมาแบ่งปันบอกต่อส่วนข้อมูลอื่นๆของแอดเส้นหมี่ก็คงต้องรอปล่อยก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ต้นงวดอยู่เนาะนะก็อดใจรอกันค่ะแล้วมาต่อที่ความเคลื่อนไหวของแอด chalada สำหรับในสูตรของล่างมาตัวสูตรเก่านะคะแล้วก็อีกหนึ่งสูตรที่ได้นำเสนอไปแล้วแหละเมื่อวานเนี่ยนะคะเป็นการจับชนระหว่างสูตรเก่าแล้วก็สูตรใบพื้นสีเขียวๆนี้นะคะซึ่งก็จะเห็นว่าผลงานที่ผ่านๆมาเนี่ยถือว่าน่าสนใจรวมถึงรอบล่าสุดหนึ่งมิถุนายนด้วยค่ะซึ่งล่างสูตรเก่านะคะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวค่ะก็มาที่เลขศูนย์นะคะส่วนสูตรใหม่นะคะก็มาทั้งศูนย์ทั้งสองเพราะฉะนั้นจับชนค่ะในชุดเต็มก็มีศูนย์ สองและชุดเน้นล่างก็มีศูนย์ สองมาด้วยรอบนี้ถ้าทั้งสองสูตรเดินดีและจับชนเข้าก็จะได้แบบนี้นะคะสิบหก สิบหกมิถุนายนค่ะชุดเต็มล่างนะคะได้มาที่หมายเลขหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็ห้า เก้าค่ะเป็นการจับชนล่างนะคะสูตรเก่ากับสูตรใหม่เป็นชุดสองตัวเต็มล่างแบบนี้ท่านใดบอกว่าเออมันอาจจะเยอะไปลองดูเป็นชุดเน้นละกันนะให้มาเน้นๆแข็งๆแบบนี้ค่ะคือห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านั่นก็แสดงว่าแอด chalada ล่างเน้นมาที่เลขห้าโดยเฉพาะในรูปแบบของห้าเอกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นประกบชุดก็จะได้สี่ชุดแข็งๆแบบนี้นะคะนี่คือแนวทางล่างของแอด chalada ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอด chalada ด้วยนะคะที่จริงเมื่อวานก็มีหลายท่านงงแล้วก็สงสัยเกี่ยวกับสูตรดาวร้ายเจ็ดสีสูตรสิบบนนะคะเดี๋ยวแอดมินจะไป อธิบายในคลิปต่อไปละกัน เพราะว่าคลิปนี้ไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันจะมีความงงงกงกงอยู่เหมือนกัน ถ้าทำย้อนหลังขึ้นไปในงวดก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ มันจะมีความสงสัยเล็กน้อยเหมือนกัน เดี๋ยวแอดมินจะมาตอบคำถามข้อสงสัยของ เอฟ ซี นะคะ ที่ถามกันเข้ามานะคะ ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ สนับสนุนโดยยาสีฟันเคลือบฟัน ป้องกันฟันผุ ฟันกร่อน ฟันแตก ฟันหัก หรือว่าฟันไม่แข็งแรงค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้ใช้ดีมากๆเลย Total Care นะคะ จาก Intimate Creo นำเข้าจากเกาหลีหลอดนี้นะคะ หลอดใหญ่คุ้มมากใช้ได้นานยาสีฟันเกาหลีตัวใหม่ที่จะต้องลองเลยนะคะ ไซส์นี้นะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ท้าให้ลองเลยสำหรับท่านใดที่มีปัญหากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพฟันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันฟันกร่อนฟันแตกฟันหักหรือว่าฟันผุที่ไม่แข็งแรงนะคะ แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใดสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อได้ หรือท่านใดชอบรุ่นเก่านะคะ ที่เป็นเอ่อของเมเดียนสีสีสีสูตรแบบนั้นก็ยังคงมีจำหน่ายอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะช่วยทำให้ฟันขาวนะคะ แล้วก็สีแดงเน้นในเรื่องของปัญหากลิ่นปากนะคะ สีเขียว สีน้ำเงินนะคะ ก็ยังคงมีอยู่ค่ะ ถ้าใดสนใจก็ทักมาได้ราคาเท่ากันทุกสูตร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ช่องทางในการสั่งซื้อก็เหมือนเดิมค่ะ ไลน์ แอดนะคะ Bigbear Korea หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ ทักกันเข้ามาได้เลย ค่าส่ง สามสิบเก้า บาทไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจสูตรไหนอะไรอย่างไรก็ทักน้องทีมงานกันเข้ามาได้เลยค่ะ ยาสีฟันเกาหลีใช้ดีแน่นอนนะคะ บอกต่อเลยทุกสูตรนะคะ เพราะว่าสังเกตจากพี่ๆที่ซื้อไปแล้วบอกต่อกันแล้วก็ซื้อซ้ำกันเยอะมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ